57 58 นะครับ 57 58 องศา กลับมาที่ฉนวนกันความร้อน 31 โบชาดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะลูก
ดูมามี
ดูพี่ๆเขาเหรอ อ๋อ ที่พี่ๆเขาดูช่องเราอยู่ใช่ไหม สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โชคจากช่องดินดีอยู่ดีครับ และนี่ก็คือ
น้องโบชา
น้องบัวชาจากช่องอะไรลูก
จากช่องทูบีโบชาเด็กบ้านดินค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้นะครับเราสองคนแล้วก็คุณแม่โบเนี่ยที่เป็นคนถ่ายให้เราในวันนี้นะครับ จะมาช่วยกันทำฉนวนกันความร้อนบนหลังคาห้องของเรานะครับ
ใช่นู่นไง
โอเคครับ และจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากบ้านของเราเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ผนังก็ยังมาไม่ครบเลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนมากๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยฉนวนกันความร้อนก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นโครงการในอนาคตที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับ เราตัดสินใจนะครับว่าเราจะไม่ทนอยู่กับความร้อนอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าหลังคาของเราเนี่ยที่ทำจากเมทัลชีทเนี่ยเวลาที่มันมีฝนตกนะครับเสียงดังมาก เวลามีแดดร้อนๆเนี่ยก็ร้อนมากเลยทีเดียวนะโบชา
ใช่แล้วกิ้วกิ้ว
เนาะ ร้อน เอ้ยร้อนร้อนชนิดที่เรียกว่าเหงื่อตกกลีบกันเลยนะเอาละวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องติดฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าฉนวนกันความร้อนที่เราเลือกติดเนี่ยคืออะไร นั่นเองอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับ นั่นก็คือ Rockwool นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นรุ่น Cool and Comfort นะครับ รุ่นนี้เป็นฉนวนหลังคาสามารถติดใต้หลังคาได้เลย และจุดเด่นนะครับของ Rockwool ที่เราตัดสินใจเลือกใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือว่าเขาทำจากฉนวนใยหินนะครับ ไม่ลามไฟทนความร้อนได้ถึง 1,200 องศาเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปเรื่อยๆเป็นนานๆนะครับ เขาไม่ร่วงหลุดเป็นฝุ่นนั่นเอง อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่าหลังคาเมทัลชีทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีรุ่นแบบที่มีฉนวนติดมาด้วยเลยนะครับมีทั้งเป็นแบบ PU foam นะครับแล้วก็เป็นแบบฟอยล์นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดี ในตอนนั้นเนี่ยหลังคาเมทัลชีทนะครับที่มีฉนวนติดมาด้วยเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจที่เลือกเมทัลชีทที่ไม่มีฉนวนกันความร้อนติดมาเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับฉนวนกันความร้อนที่ติดมากับหลังคาเมทัลชีทเนี่ยสมมติว่านี่เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับแล้วฉนวนกันความร้อนติดมากับแผ่นแบบนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นการสะสมความร้อน มันจะทำให้ฉนวนกันความร้อนเนี่ยที่อยู่ใต้หลังคาเมทัลชีทเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพเร็ว และที่สำคัญนะครับพอหลังจากที่ใช้งานไปสักพักเนี่ยเท่าที่เห็นมานะ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันก็จะค่อยๆย่อยสลายนะครับแล้วก็หลุดร่วงมาลงมาเป็นฝุ่น ก็เป็นสารก่อมะเร็งเป็นฝุ่นสูดเข้าไปในร่างกายไม่ดีด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็เจอสิ่งที่มันโอเคมันใช่ที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือฉนวนกันความร้อนของ Rockwool นั่นเอง ได้เวลาทำงานแล้วโบชางั้นเดี๋ยวป๊าขอไปเปลี่ยนเป็นชุดทำงานก่อน เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูฉนวนกันความร้อน Rockwool นะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรปะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆไป และนี่ก็เป็นฉนวนกันความร้อน Rockwool นะครับทั้งหมด 12 ม้วนที่เราสั่งมา มาดูขนาดของฉนวนกันความร้อน Rockwool กันบ้างนะครับเนี่ยไซส์ของเขานะครับก็มีความยาวขนาด7เมตร50เซนติเมตรนะครับความกว้างขนาด1เมตร20เซนหนา5เซนติเมตรนะครับฉนวนใยหินเนี่ยจะมีทั้งหมด2ด้านนะครับด้านหนึ่งที่เป็นด้านกระดาษฟอยล์แบบนี้นะครับด้านกระดาษฟอยล์เนี่ยเป็นด้านที่เอาไว้โชว์ ด้านล่างนะครับได้โชว์ให้เราเห็นนะครับส่วนด้านที่เป็นตัวใยหินแบบนี้นะครับอันนี้จะอยู่ติดกับหลังคาเมทัลชีทนะครับก็คือเอาด้านนี้ เอาขึ้นฟ้าส่วนด้านนี้เอาลงดินเรามองนะครับ และทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูตรงส่วนนี้นะครับกระดาษที่เป็นฟอยล์นะครับจะเห็นว่าเขามีลักษณะเป็นด้ายเป็นเชือกถักมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มความเหนียวของฉนวนตรงนี้นั่นเองนะฮะข้อดีของฉนวนใยหินของ Rockwool ตรงนี้นะครับเขาจะไม่หลุดร่วงนะครับแล้วก็ไม่เสื่อมสลายกลายเป็นผงนะครับที่สำคัญนอกจากเป็นฉนวนกันความร้อนแล้วนะครับเขายังสามารถทนไฟแล้วก็ไม่เป็นวัสดุลามไฟอีกด้วยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่หลังคามีรอยรั่วนะครับน้ำหยดลงมานะครับน้ำหยดลงบนฉนวนกันความร้อนของ Rockwool เนี่ยเขาจะไม่อมน้ำนะครับแล้วก็พอน้ำหยดลงไปแล้วเนี่ยเขาสามารถระเหยไปเองได้ไม่อมน้ำไม่อุ้มน้ำแบบนี้ก็เยี่ยมเลยจุดเด่นที่สำคัญนะครับของฉนวนกันความร้อน Rockwool อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขามีตัวแผ่นฟอยล์กระดาษตรงนี้เกินออกมานะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านมุมเลยทีเดียว ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เอาไว้ปิดรอยต่อนั่นเองนะฮะเวลาที่เราจะต้องการต่อฉนวนกันความร้อนให้มีขนาดยาวขึ้นกว้างขึ้นนะครับก็เอาฉนวนอีกแผ่นหนึ่งมาวางปุ๊บแบบนี้นะฮะ เวลาที่เราดูด้านล่างนะครับเราก็จะไม่เห็นรอยต่อ นี่เป็นหลังคาที่เราจะทำงานติดฉนวนกันในวันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผ้าใบตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการ DIY อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยห้องเราเนี่ยบ้านของเราเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะติดฝ้าหรือติดฉนวนเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับเนื่องจากเราทำบ้านดินใช่ไหมผนังบ้านดินยังไม่มาข้างบนเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ทำเราก็เลยต้องใช้วิธีการลดความร้อนนะครับด้วยผ้าใบแบบนี้แหละครับนี่แต่ว่าจะบอกว่าเห็นผ้าใบมันระยงระยางเกะกะแบบนี้จริงๆมันช่วยลดความร้อนได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นฉนวนกันความร้อนรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองเพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับชั่วคราวนะฮะต้องบอกก่อนว่าชั่วคราวสำหรับใครที่ยังบริเวณบ้านเนี่ยมีพื้นที่ร้อนๆนะครับหรือว่ากระท่อมเถียงนาเนี่ยมันร้อนมากๆเนี่ยก็สามารถหาผ้าใบแบบนี้นะครับหรือว่าเศษผ้าอะไรก็ได้นะครับก็จะช่วยลดความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับนี่ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่มามิ
32 กว่าๆค่ะ
โอ้32 กว่าๆภายใต้หลังคาเมทัลชีทนะครับที่อยู่สูงจากเราประมาณสัก3เมตรได้นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะอยู่ประมาณ32องศาก็เปิดพัดลมก็พอนั่งได้นะครับแต่ว่าความร้อนก็จะอบๆพอสมควร จริงๆแล้ววิธีการติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการติดตั้งนะครับแล้วก็ง่ายต่อการทำงานนะครับเราควรที่จะติดตั้งลงไปก่อนนะครับสำหรับ ฉนวนกันความร้อนคือในระหว่างก่อนที่เราจะปิดหลังคาเนี่ยให้เราใส่ฉนวนกันความร้อนลงไปก่อนนะครับแล้วก็หาตะแกรงเหล็กนะครับจะเป็นตะแกรงเหล็กกรงไก่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตะแกรงพลาสติกก็ได้นะครับแล้วก็วิธีที่ดีเนี่ยควรจะติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับก่อนที่จะปูแผ่นหลังคาเมทัลชีทลงไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาแล้วเลยครับเพราะฉะนั้นการติดของผมในวันนี้นะครับผมจะใช้วิธีการติดช้อนเข้าไปใต้แผ่นเมทัลชีทนะครับเราจะเอาฉนวนขึ้นไปแปะแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้เป็นเมทัลชีทนะฮะแล้วก็จะเอา ฉนวนกันความร้อน rockwool เนี่ยขึ้นไปติดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาตะข่ายกรงไก่เนี่ยมาล็อกเขาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาหล่นเอาไปดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าครับว่าทำยังไง เดี๋ยวผมจะใช้น็อตอันนี้นะครับทำการยิงยึดแปะเข้ากับจันทันตรงนี้นะฮะเพื่อจะเป็นการล็อก ฉนวนกันความร้อนครับ ซึ่งแผ่นซีไลน์นี้นะครับมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะแล้วก็มีราคาที่ถูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะประยุกต์ใช้เอาซีไลน์ที่เรายังเหลืออยู่เนี่ยเอามาล็อกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเอาฉนวนกันความร้อนนะครับสอดเข้ามาวางบนนี้เลย นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ร้อนที่ดี ในขณะที่เรากำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับมาดูกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นี่จ่อๆเลยนะอันนี้วัดใกล้ๆเลย59 องศาคุณพระช่วย ร้อนมากนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็น ฉนวนกันความร้อนของ Rockwool นะครับเราสามารถใช้มีดคัตเตอร์คมๆนะครับตัดผ่านได้เลยนะครับและยิ่งถ้าวางบนพื้นหญ้าแบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หมุดหมายเดิมทีแรกเนี่ยเราซื้อตะข่ายกรงไก่มานะครับเพื่อหวังว่าจะเอาตะข่ายกรงไก่เนี่ยมาพยุงนะครับมาพยุงเจ้าตัว ฉนวนกันความร้อนของ Rockwool เอาไว้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตะข่ายกรงไก่อะครับเขา ทำงานยากนะฮะและยิ่งถ้าสมมติว่าเราจะต้องตัดเป็นชิ้น อะไรนะ
มันย้วย
อ๋อมันย้วยๆใช่มันย้วยๆแบบนี้เลยฮะคือตะข่ายกรงไก่มันย้วยแล้วก็ทำงานยากนะครับผมก็เลยไปเอาเจ้าซีไลน์นะฮะซีไลน์ที่เหลือจากการทำฝ้านะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับเอามาใช้เป็นตัว พยุง ฉนวนกันความร้อนง่ายๆเลยครับ ผมยึด นะครับผมยึดแปรสำเร็จรูปอันนี้นะครับ ไปติดไว้กับตัวจันทันก่อนนะครับทำเป็นช่องเอาไว้นะครับทำเป็นช่องเอาไว้ทำเป็นช่องเอาไว้แบบนี้นะฮะระยะห่างเนี่ยผมไม่ได้วัดเลยนะครับเอากะเอาด้วยสายตาเอาว่าให้มันกระจายการรับน้ำหนักหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะผมก็ค่อยๆวัดพื้นที่ที่จะติดฉนวนกันความร้อนเนี่ยวัดขนาดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นมาแขวนเอาขึ้นมาวางนะครับกลัวว่า ฉนวนกันความร้อนมันจะตกท้องช้าง ผมก็เลยใส่เจ้าตัว C-line อันเนี้ย คั่นกลางเข้าไปอีกอันหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม C-line ตัวนี้ผมไม่ได้ยึดน็อตเลยนะครับใช้วิธีการขัดนะใช้วิธีการขัดแบบนี้เลย นะฮะขึ้นไปขัดแบบนี้ ส่วนไอ้ปลายที่มันเหลือตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวตรงส่วนนี้เราก็จะใส่ฉนวนกันความร้อนอยู่แล้ว นี่เป็นพื้นที่นะครับที่เราติดตั้งฉนวนกันความร้อนของ Rockwool นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะได้เป็นในลักษณะนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ลองผิดลองถูกกันมานะครับก็ได้เรียนรู้ว่าตะข่ายกรงไก่เนี่ยมันทำงานยากนะครับแล้วก็วิธีที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายแล้วก็ราบรื่นนะครับสะดวกด้วยนะครับก็คือการใช้ C-line แบบนี้แหละครับ C-line ที่เอาไว้ใช้ทำฝ้านั่นแหละครับ C-line เนี่ยมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับความแข็งแรงสูงพอสมควรนะครับก็จะสามารถรับน้ำหนักนะครับของฉนวนกันความร้อนของ Rockwool แบบนี้ได้นะครับ วิธีที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็เหมาะสำหรับผมนะครับแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ก็ยินดีเลยนะครับได้เลยนะครับ57 58นะครับ57 58 องศา กลับมาที่ฉนวนกันความร้อน 31 นะครับ เห็นไหม แบบนี้เลยนะอันนี้คือเรียวมากเลยเห็นไหมครับนี่59แล้วอ่ะดูสิ ปึ๊บกลับมานี่ นะครับอยู่ที่31พระเจ้าดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะลูก
ดูมามี
ดูพี่ๆเขาเหรออ๋อที่พี่ๆเขาดูช่องเราอยู่ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ผมว่าได้วิธีการที่จะยึดฉนวนกันความร้อนนะครับเข้ากับหลังคาเมทัลชีท ที่ติดหลังคาเมทัลชีทไปแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังสร้างบ้านในช่วงนี้นะฮะหรือว่ารอหลังฝนตกไปแล้วก็ได้นะครับผมแนะนำนะครับว่าเตรียมฉนวนกันความร้อนของ Rockwool รุ่น Cool and Comfort เอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ยควรติดตั้งก่อนที่จะติดหลังคาเมทัลชีทนะพูดง่ายๆก็คือทำโครงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วติดแปติดจันทันอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ฉนวนกันความร้อนลงวางลงไปก่อนหลังจากนั้นค่อย ติดตั้งหลังคาเมทัลชีทลงไปนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยทำงานง่ายนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสาย DIY ก็ทำงานง่ายสำหรับใครที่จ้างช่างมาทำช่างก็จะทำงานได้ง่ายด้วยผมเป็นสาย DIY นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับอาจจะไม่ได้ตรงตามหลักสูตรที่ถูกต้องเป๊ะๆนะฮะแต่ว่าเราต้องการที่จะ DIY แล้วก็บอกกับเพื่อนๆสำหรับใครนะครับที่ติดตั้งหลังคาไปก่อนแล้วก็ลองใช้วิธีแบบที่ผมทำอันนี้ก็ได้นะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับฉนวนกันความร้อนของ Rockwool นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับผลิตภัณฑ์ของ Rockwool เนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉนวนที่ติดอยู่บนฝ้าเองนะครับหรือว่าฉนวนกันเสียงฉนวนกันความร้อนที่เอาไว้ติดกับผนังห้องเองก็ตามนะครับมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับที่เว็บไซต์ของ Rockwool เขานะครับ ส่วนใครที่อยากจะสั่งซื้อฉนวนกันความร้อนแบบติดฝ้าของผมนะครับ Rockwool รุ่น Cool and Comfort เนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ตรงนี้นะครับไปติดตามสั่งซื้อกดสั่งซื้อกันได้เลยใช่ไหมโบชา
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
และอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
กดกระดิ่งด้วย
Subscribe นะครับช่องดินดีอยู่ดีของผมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องของโบชาคือช่องอะไรนะลูก
To be เวอร์ชันเด็กบ้านดินอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาให้ครบเลยนะงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ
ใช่ค่ะ ขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ
ขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ